ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ต่อไปนี้ผมก็จะ ทำการเปิดกล่อง Operation Pheonix ซึ่ง ตอนนี้ผมมี เงินใน Steam ทั้งหมด เท่าไหร่อะ มีเงินใน Steam ทั้งหมด 645 บาทนะครับ ก็น่าจะเปิดได้ประมาณ 6 กล่อง เราก็จะมาดูกันว่า 6 กล่องนี้เราจะได้อะไรกันบ้าง 7 กล่องนะ ได้ 7 กล่อง มาแล้ว เรามาดูกล่องแรกกันเลยดีกว่า Let's go ได้แท็กนาย StatTrak Sandstorm กล่องที่2 ก็ยังได้เทคนายเหมือนเดิม แต่ไม่มี StatTrak ช่างน่าเสียดาย อ๋อได้ FAMAS Sergeant นะครับรอบนี้ เทคนายอีกแล้ว เหลืออีก2กล่อง เดี๋ยวกล่องสุดท้ายเราจะให้แขกรับเชิญนะครับ ท่านคาที่หน้า มาทำการ เป็นคนเปิด ขอเชิญนะครับผม
มันเป็นที่การกดเว้ย คือมึงอย่าไปกดตรงกล่อง มึงต้องกดที่กุญแจ แล้วไปกดที่กล่องอีกทีหนึ่งแล้วกดใช้กุญแจ
แล้วมึงก็ได้เทคนายเหมือนเดิม
เฮ้ย ไม่ใช่ดิ
โอ้โห มันช่างน่าอัศจรรย์
ไอสัตว์ เฮ้ย
ได้มาไม่รู้กี่ร้อยอันแล้ว
โอ้
ก็อย่างที่ทราบนะครับ 7 กล่อง ได้ดีสุดก็ฟาร์มัส ก็ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้